กษัตริย์บ้องตื้น ส่งสัญญาณไฟ หยอกล้อขุนนาง เอาใจสตรีคนโปรด เรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณ 700-800 ปีก่อนคศแล้วนะครับ กษัตริย์คนนี้ก็คือโจโยวหวางนะครับ กษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์โจวตะวันออกครับ ผู้ฝากชื่อเสียนะครับ ไม่มีงองูนะครับ ไว้ในประวัติศาสตร์นะครับ คนที่จบชีวิตอย่างน่าสมเพชด้วยเหตุจากความโง่เขลาเบาปัญญา ทำเรื่องที่ไม่ควรทำเพื่อเอาใจสตรีคนโปรด สตรีคนโปรดนางนี้มีชื่อว่าเปาซื่อ 780 ปีก่อนคศครับ เมืองเปาครับไม่สามารถต้านทัพนะครับจากกองทัพของกษัตริย์ได้นะครับ เจ้าเมืองครับจึงต้องส่งหญิงงามนะครับเพื่อหย่าศึกและเป็นเครื่องบรรณาการนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่นิยมนะครับในยุคโบราณครับที่ใช้กระโปรงสตรีนะครับเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง โจโยหวางพอได้เห็นนางเปาซื่อครับก็น้ำลายไหลย้อยนะครับ ยกตำแหน่งให้เป็นเมียน้อยคนโปรดนะครับ พอถวายตัวได้ไม่นานครับ นางเปาซื่อครับก็ตั้งครรภ์นะครับ และคลอดออกมาเป็นลูกชายนะครับ โจโยหวางครับปลื้มปริ่มยินดีครับ หลงนางเปาซื่อครับ หัวปักหัวปั๊ม แล้วก็ปลดมเหสีนะครับ เมียหลวง แล้วก็รัชทายาทนะครับ ซึ่งเกิดจากมเหสีเนี่ยออกนะครับ การกระทำเช่นนี้ครับ นับเป็นการทำผิดธรรมเนียมปฏิบัติ แม้ขุนนางภักดีหลายคนจะทูลเตือนนะครับ แต่ว่าโจโยหวางครับก็ไม่สนใจนะครับ นางเปาซื่อครับ แม้จะเป็นหญิงงามทรงเสน่ห์และไวไฟเป็นจุดแข็ง แต่เธอก็มีจุดอ่อนก็คือเธอเป็นคนหน้าตายไม่ยิ้มไม่หัวเราะนะครับ ซึ่งจุดอ่อนตรงนี้ครับทำให้โจโยหวางครับกลัดกลุ้มนะครับ จนไม่สนใจใยดีราชการบ้านเมืองครับ วันๆครับได้แต่คิดหาวิธีที่จะทำให้นางเปาซื่อเนี่ยราชินียอดรักเนี่ยยิ้มได้ และวันหนึ่งครับ ขณะที่กษัตริย์บ้องตื้นกับนางเสือยิ้มยาก เปลี่ยนบรรยากาศเดินเล่น enjoy บนป้อมปราการนะครับ โจโย่หวางครับแสดงความพิเรนนะครับลองตีกลองและจุดไฟสัญญาณสงครามนะครับที่เขาลีซานนะครับเพื่อแจ้งไปยังแคว้นต่างๆว่าเมืองหลวงมีสงคราม เจ้าครองแคว้นนะครับ เมื่อได้เห็นสัญญาณไฟนะครับ ก็ห่อตะบึงม้ายกทัพด่วนจีเข้านครหลวง แต่พอมาถึงครับกลับต้องหน้าแตกอับอายกลายเป็นตัวตลก เพราะเมืองหลวงยังเป็นปกติไม่มีข้าศึกสงคราม เหตุการณ์นี้ครับทำให้นางเปาซื่อครับคำกักชอบอกชอบใจครับ โจโย่หวางครับหายกัดกลุ้มเป็นปลิดทิ้งนะครับ ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเมียรักสักทีนะครับ ส่วนเจ้าครองแคว้นนะครับ ต่างกลับบ้านไปนะครับ อย่างหัวเสีย กษัตริย์ขี้หยอกล้อเช่นนี้ครับ สมควรได้รับอีกหนึ่งฉายานะว่าพระราชาตอแหลนะครับ เหตุการณ์นี้ครับบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าส่งสัญญาณไฟหยอกล้อเหล่าขุนนาง การปลดมเหสีและรัชทายาทครับทำให้เสินโหครับเจ้าครองแคว้นเสินครับซึ่งเป็นพ่อของมเหสีนะครับเป็นตาของรัชทายาทนะครับโกรธมากเซินโหครับจึงได้ร่วมมือกับแคว้นเจิงนะครับแล้วก็เผ่าเฉียนหลงบุกเข้าโจมตีนครหลวงเห่าจิงนะครับโจโยหวางครับจุดสัญญาณไฟขอความช่วยเหลือเจ้าครองแคว้นต่างๆนะครับแต่เจ้าครองแคว้นครับเห็นว่าคงเป็นการเล่นตลกเอาใจสตรีคนโปรดของกษัตริย์ปัญญาอ่อนอีกเป็นแน่ครับจึงไม่สนใจใยดีนะครับจิบชากินข้าวต้มกับเมียน้อยอยู่บ้านดีกว่าสบายใจนะครับไม่ยอมยกทัพไปให้เสียเวลาขายขี้หน้าเป็นตัวตลกขายขำนะครับโง่ซ้ำแล้วซ้ำอีกให้นางบำเรอของกษัตริย์นะครับกองทัพพันธมิตรบุกตะลุยถึงเมืองหลวงครับได้อย่างง่ายดายแบบไม่มีอะไรกั้นทัพโจต้านศึกไม่อยู่ทัพแตกพ่ายโจโยหวางครับกษัตริย์สมอง 84,000 เซลล์ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเทวาลงมาเกิดครับถูกเผ่าเฉียนหลงนะครับฆ่าตายที่เขาหลี่ซานนะครับเป็นอันสิ้นสุดราชวงศ์โจตะวันตกครับ